เอียง
อ๋อ
เนาะ
ตลับเม็ดไม่อยู่ถ้าเราไปอยู่นู่นอยู่บ้านตัวเองครับ
ครับ เราประมาณการเอาประมาณการกะเอาก่อน
ครับ
ตัวนี้นี่ให้มันใกล้เคียงเอานี้
อืม
ลาไอ้ตัวอันสามหูนี่เขาเฮาเอาขึ้นเอาลงนี่มันเป็นหยังเพื่อหยัง
ได้ เอาไว้ให้มันยก ครับ
ลึกตื้น
อ่า
อ๋อของการเนี่ยมันเลิกเขาก็เอาลงตามสุด
ตอน แม่นครับ
ของการ
อืม
เพราะว่า
มันตื้นเขาก็ยกขึ้นไปใส่หูสองหูสาม
ปกติแล้วถ้าเป็น standard ใส่เครื่องนี่คือให้ใส่หูสุดท้ายเลย
อ๋อ
ที่เนี่ยอยากได้ตื้นเฮาก็มาเล่นตรงคันโยกเอา
ครับยก
นะครับเป็นคันโยกเอาที่นี่แขนกลางนี่ครับ เนี่ยตัวแขนกลางนี่ของเฮาต้องยาวอยู่ประมาณ59เซนก็คือจากกลางสลักนี่ไปถึงกลางสลักนี่
อืม
นะ
59 เซน
แม่นครับก็คือให้เครื่องมันงามลงกว่านี้อยู่ตัวนี้มันน่าจะปาเข้าไปเป็น60ประมาณครับนี่60กว่า
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวหดเขายิงหน่อย
ผมว่าจะซื้อมันใหม่ว่าจะสั่งยุ่งจะซื้อยางบริษัทเราก็มีมันจะล้นแล้ว
ยางหน้าเหรอ
ครับจะล้นแล้ว
อ่า
59
ประมาณนี้ใกล้เคียง
59 คือจากไหนก่อน
เก้า
จากกลางสลักนี่ถึงกลางสลักตัวนี้ครับ
อ๋อ
59
แม่น
อ่านดูตามในนี้เนาะ
อันนี้ ครับของเราใช้ตาราง L47 ครับ แล้วก็ตึงโซ่ให้เท่ากันก็คือเราดูระยะห่างของล้อกับช่องว่างของตัวโซ่นี่แหละ
50
ถ้า ให้มันมีใกล้เคียงกัน
มันสีกันละมันคายมันอยู่มันไม่อยู่
ก็ล็อกไว้คร่าวๆหน่อยแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนี้ถ้างั้นตัวนี้ยังไม่ล็อกก็ได้เดี๋ยวหมุนไปให้มันชนไว้เพราะว่า
ครับ
เราลองเฉยๆเรายังไม่ได้เอาจริง
มันเป็นดินทรายมากเลยเนี่ยผมคนมันไปมันเป็นดินทรายก็เลยว่าลองดูก่อนฝนมันอยากไม่ตก
ครับ ถ้าดินมันแห้งก็คือคูมันจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าดินมันจะไหล
ครับครับ
แต่ให้เรารู้หลักการเนาะ
ครับครับผมอยากรู้หลักการทางนั้นนะ
ครับก็ในการตั้งเครื่องก็จะมีประมาณนี้ส่วนว่าอยากได้กว้างได้แคบตัวนี้มันสามารถปรับได้
เลื่อนออกครับ
ใช่แต่ตัวนี้เขาก็ทำมาเหมาะแล้วล่ะ
อ๋อ ครับ
ก็
ทีนี้ไอ้ระหว่างต้นเนี่ยมันมีตัวไหนอีกครับ
ในระหว่างต้นเนาะ
ต้นห้างต้นที
ครับ
เรามันมีตารางแนะนำอยู่ตรงนั้นพอ
นี่บอกเขาเอิ้นคู่มือที่ว่าว่าน่ะ
อ๋อ
มันจะมีอยู่ในสมุดก็มีครับ
มีอยู่แต่ไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะส่วนที่จำเป็นเขาก็ติดไว้ให้
อืม
อยู่ตรงสติกเกอร์นี่ครับ
อืม
อยู่ในตรงสติกเกอร์ถ้าเป็นตารางบนนี่ก็คือเป็น L36 ถ้าเป็นตารางล่างก็คือ L47 กับ L50
อืม
เนาะ
ลำใหญ่เดี๋ยวพอไปหน่อยมา เดินหน้าหน่อย
เดินหน้าหน่อย
อันนี้ผมเข้า เตาตีเนาะ
เดี๋ยวพ่อ
เข้า
รู้สึกเครื่องมันจะเอียงอยู่ เดี๋ยวยืดนี้ก่อน
ว่านี่จะไม่หูเลยบ่ลูก แม่ของข่อย
แม่นครับ อะไรนะต้องการเท่าไหร่นะ70
70 80นะครับเข้า
เอา 70ก่อนเอาโล4แล้วก็เกียร์ PTO 70จะอยู่ตารางเนี้ย โล4 PTO เร็ว
เอาเร็วนะ450
ใช่ครับ PTO เร็ว โอเค
ก่อนเลยบ่ลูก
ปอนเลยครับจอไปนะครับเนี่ยเดี๋ยว ใส่เห็นว่ามันบ่เร็วแห้งกันว่า แต่ถือว่าเขามีเวลาพ่ออยู่ พ่อดูด้านหลังใช่ไหมดินเยอะ เนี่ยดินมันเยอะพ่อก็ต้องเลี้ยงขึ้นหน่อย นะ
ครับ
เดี๋ยวเรา ดับเครื่องก่อนลงรถก่อนเดี๋ยวเรามาดูว่าความ ระยะห่างมันพอใจไหม
อ๋อ ที่มันเอ็นนี่เป็นเพราะหยังลูก
มันเอ็นปกติแล้วมันจะเอ็นอยู่ประมาณ15องศา
นี่แม่จังซี่
ที่เขาไล่เสียบเนี่ยที่เขาไล่มาไล่จับตั้งเนี่ย
ครับ
อันนี้มัน
ขึ้นไปบ่
ตื้นไป
ใช่ผมลืมบอกพ่ออีกอย่างก็คือต้องเร่งรอบประมาณ 2,000 รอบ
2,000 รอบเนาะอ๋อ
ต้องเหยียบคันเร่งเพื่อให้แรง
ให้ได้ 2,000
อ๋อแล่นช้าหลายก็บ่
เสียบมันเยอะ
อ๋อ
ดีเนาะ
แม้นไม่รอบเครื่องมันต่ำก็คือรอบการขับของเครื่องมันบ่พอ
เนี่ยไม่
อืม
นะครับ
อันนี้
ตัวนี้มันจะถือจังหวะล้อฟรี
เหมือนจะห่างไปเนาะ
เขาต้องพยายามเลี่ยงรถบ่ให้ล้อฟรีก็คือบ่ให้มันอุ้มดินไปเยอะๆ
ไม่ให้มันอุ้มดินตัวนั้นเยอะอ๋อ
ใช่ถ้ามันอุ้มดินไปเยอะขึ้นนั่นแหละครับ เขาจะ เจอปัญหามันห่างกว่าปกติเพราะฉะนั้นพ่อก็ต้อง บ่ว่างจำมาก
อ๋อ
นะครับ
นี่ห่างไปแต่ถ้าว่าปุ๋ยดีว่าอะไรดี
ถ้าเราวิ่งเร็วมันก็จะเร็วกว่านี้มันก็จะระยะมันก็จะสั้นกว่านี้ไหมหัวหน้าหรือเท่านี้
ถ้าแล่นเร็วมัน
วิ่ง
ถ้าเรา
สิใกล้กว่านี้แม่นบ่ลูก
2,000 รอบแล้วเราเลี้ยงให้มันสูงขึ้นไม่ให้มันหนืดมันก็จะไปเร็วกว่านี้ใช่ไหมหัวหน้า
รอบเครื่องรอบความเร็วของเครื่องมันก็จะตามรอบเครื่องยนต์เหมือนกัน
ครับ
รอบของเครื่องปลูกเราเนี่ย เพราะว่าส่งกำลังมามันก็จะเร็วเหมือนกัน
ครับ
มันก็จะได้ตามสเปคเรานั่นแหละแต่ว่าเราก็ดูว่า จริงๆดินมันก็พอปลูกได้อยู่เนาะ
ไม่ได้ครับไม่ถูกฮะ
นี่ นี่ชุ่มอยู่นะ
ไม่ชุ่มครับ
แต่ยังไม่ดีพอ
ไม่ดี
แต่เฮาคือว่าภูมันเตี้ยบ่จ้ะว่า
<laughs>
มันรูปตัวนู้นมันกดเยอะเขาไม่ได้เลี้ยงหางเขายังไม่เลี้ยงหาง
อ่า เดี๋ยวพ่อลอง
แต่ภูมัน
ลองนะ
ขยับหางขึ้นอีกหน่อย
ก็ใหญ่อยู่
ครับ
เดี๋ยวเราลองไปอีกดูสัก10 เมตรดู
ให้มันลึกขึ้นอีกสักหน่อยนึงมันกินพวก
ลองดูใหม่ อันนี้เอา
บางอันก็เหมือนพอดีด้วย
ลองยกเครื่องบางลงมา
พอดีจักหน่อยแต่ว่ามันคือเอ็นมาก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ มันก็พอดีแต่ว่า
ก็คือผานเข้ายกเครื่องสูง
สูงอ๋อ
หนาก็เลยบ่เต็ม นะครับมันถือจังหวะ
ตรงนู้นที่มันรูมันน่าจะเป็นใบไผ่ด้วย
อืมครับ
แล้วเอาใหม่
ตัวนี้ได้ไหม60 เซนน่าจะประมาณ 60เนี่ย60
ได้ 60 60 60
ไม่ใช่
เนี่ยมัน60 70ไม่เป็นไรหรอกไอ้พวกเนี้ยมันใช้ได้อยู่แต่มันอ๋อมัน ดินมันเอาวิดีโอต่ำนะ
อ๋อมีบันได
เอาวิดีโอช้า3 โล ลองดูสัก10 เมตร อ๋อ
อืม สวยละ
เริ่มเข้าที่ มันจะอยู่ประมาณตัวนี้ประมาณ90 เส้น ค่าเฉลี่ยประมาณ90 เซน บางช่วงบางจังหวะที่อันนี้มันก็อาจจะเป็นเมตรนะจะมีกันพออย่ามันเร่งขึ้นมันถึง2,000มันจะแรงปากมันจะดี นี่ครับอันนี้คือดินเฮาล้วนซุย
ดินมันซุยไปตาม
แม่ครับถ้าดินมันมีความชื้นมันก็จะอยู่ประมาณ2 นิ้ว ก็ถือว่าระยะโอเค ตึงเกินไปก็บ่ดี
ครับ
ตึงเกินไปก็บ่ดี
อันนี้คือมันเป็นหยังลูกไก่
ปลายมัน
มันระยะห่าง
เลยเนาะ
เป็นช่วงรอยต่อของลำเดี๋ยวพ่อแม่เสียบไปเรื่อยๆแม่ก็จะชำนาญ พยายามมาตัวนี้มันสิเบิด10 เส้นแม่ก็มาถากห่างแล้วก็ลงไปเลย
อ๋อบ่ให้มันเหลือบ่ให้มันเหลือหลายเราจึงสอดโลดแม่น่ะมันสิเป็นแนวนี้
แม่นครับถ้ามันเหลือหลายเป็นคืบแม่ไปทาบ มันก็สิออกมาเป็น ส่วนที่เนี่ยส่วนเศษมันจะเยอะ
ให้มันเหลือหน่อยแล้วเราจั่งสอด
นั่นคือจังตรงนั้น ครับ นี่
เราก็ย้านมันขาดตอนเนาะฟ้าวสอด
ย่านขาดตอนนี่เห็นเนาะ
อ๋อ
นี่ตัวนี้ทั้งเงามากกับมาทั้งปลายกับมา
เออ
นี่อันนี้คือสอดเยอะ สอดตอนมันเลื่อมล้ำกันเยอะตัวนี้ก็เป็นส่วนมันถิงมาอย่างสี่
อืม
ครับ
แม่ย้านมันขาดนะเลยฟ้าวสอด
ครับ เอาลองฝึกมาประมาณ10 เส้นครับ10 เส้นกับประมาณนิ้วหนึ่งครับ10 เส้นเอาลองไหม
เหยียบรอดเร็วอีก เอานะ
โอเค มันเป็น85หรือเป็นแล้วเขาก็ออกเสียบกัน อันนี้โล4 PTO
ครับ